ได้เราไปไหนมาเดี๋ยวแม่ นะคะวันนี้มา อะไรนะมานัง ภูต้นน้ำรีสอร์ทค่ะภูต้นน้ำรีสอร์ท กองทัพเดินด้วยท้องนะคะเดี๋ยวเสร็จเราจะไปล่องแก่งกันสมิลา
ทริปนี้นัดกันนานไหมคะ
เดินออนทัวร์อ๋อตัดสินใจแค่ 5 นาทีค่ะ
ปุบปับทัวร์ค่ะ เป็นทริป
วิ่งออกกำลังกายเสร็จก็นั่งกินน้ำชากันตัดสินใจแล้วมาเลย
ปุบปับทัวร์ค่ะ
น้องอีทบอกว่าอยากเที่ยวอะค่ะแก้เซ็ง
อ๋อไม่น้องอีทเป็นคนจีนวันหนึ่ง
เออได้บอกว่า
น้องอีทบอกว่าคนจีนเราต้องเที่ยว
อีขอเป็นคนจีนวันหนึ่งนะคะวันนี้
เอาเลยค่ะจัดให้ค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
แล้วเดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันต่อนะคะกองทัพเดินด้วยท้องทานข้าวก่อน 1 2 3โอเค
เราไปไหนกันเหรอ เราไปไหนกันคะ
ล่องแก่งค่ะโอ้ยโทษนะ sorry <laughs> ล่องแก่งค่ะ
ล่องแก่งที่ไหนคะ
อะไรนะ มานัง อันนี้คือภูต้นน้ำรีสอร์ทวังสายทองค่ะวังสายทอง
วังสายทองครับไม่ใช่มานัง
วังสายทองนะคะภูต้นน้ำรีสอร์ทพัทลุงนะคะ
ไปด้วยกันนะคะ อะไร
ผู้กัน นี่ไง เนี่ยห้องกินข้าวก็อยู่ตรงเนี้ย
ถ่ายของต้นน้ำ เขาบังคับเราถ่ายเลย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนกูการลงไปแล้ว เช็คจำนวนเช็คจำนวน
มานี่ไปกับหนูสิ้น
เดี๋ยวนี่เลยก่อนจัด
แล้วเราลงแล้วให้เราถ่ายรูปอีกเหรอ
อันละลิงกับพี่ถ่ายเช็คจำนวนไง
อ๋อ
ขอเชิญเที่ยวภูต้นน้ำนะคะจังหวัดสตูลค่ะ เย้ ดูกัน เฮ้เฮ้หน่อย เฮ้ เฮ้
ค่ะสมิหลาแดนออนทัวร์ค่ะ วันนี้เรามากันที่อำเภอ วังสายทองเอ้ยอำเภอละงูอำเภอละงู
อำเภอละงูน้ำตก
วังสายทองวันนี้ลำนั้นหวานยังหน่อยสิ อ๋อเราเลือกแล้ว ไปทางไหนอะทางนู้นหรือทางนี้อะ
ทางโน้นแต่ก็ให้พายขึ้นไปเล่นก่อน
ถ่ายเล่นก่อนอ่ะ ต่อไปคอยน้องเร็ว
ชนแล้วนะชนแล้วนะ
ชนบึ้มโอ้ชนแล้วรักกันมาก
ระวังมือนะระวังมือจะโดนนะ
รักกันมากไม่อยากจากกันนะคะโอ้
เดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน
เข้าเข้าไป
สวยนะคะเห็นไหม
เอาเข้าไปโอ้สนุกสนานมาก
เดี๋ยวให้ฉันออก
โอ้ เริ่มแล้วนะคะครูการไปแล้วครับ ลำของครูการไปแล้วนะคะ จูง <laughs> ลำนี้สตาฟจูงไม่ใช่สตาฟพาย โอ้ไปเลย เย้ สตาฟมือหนึ่งไม่ต้องกลัวเนี่ยเขาจัดสตาฟมือดีให้เรานะคุยง่ายด้วย เนี่ยเขาคอยดักช่วยอยู่นี่ ไม่ใช่ไกลดีจะบอกให้นั่งไปนะ อ๋อ ใช่ไหมอะ สกาย
บ๊ายบาย <laughs> ไม่รู้จักบ๊ายบาย
เขาไปไหวไหม
วนป่าจาไก่
อ๋อเขามา นี่สะพานนี้เราเดินแล้ว มันต่อมาจากอิงทานเนี่ย ภูทาน เฮ้ยไม่ไปแล้ว
น้ำเคี้ยวน้ำเคี้ยว
นำเที่ยวแล้วครับ ข้างบนจะเป็นแบบนี้หลายภูเลยข้างบนที่เป็นเต็นท์แบบเนี้ย เย้
ถ่ายมาทางนี้ด้วยครับ
ไปดูคนชอบไลน์แดนนะ อันนี้น่าจะเป็นทีมเรือเหมือนกันใช่ไหมอะคะ อ๋อที่มายืนสองฝั่งนี้ ส้มตำริมน้ำนะคะ กำลังตำเชียว ชีวิตมีความสุขมากเลยชิวๆจริงๆเลย แล้วของเรา ข้างหน้าสองลำเป็นเรือโยงนะคะ นอกจากภาคกลางแล้วยังมีที่สตูลนะคะเรือโยงล่องแก่งค่ะ เรือโยงล่องแก่งค่ะ เรือโยงค่ะ สวัสดีบ๊ายบายรู้สึกว่าเรือเราจะมาข้างหน้าแล้ว ไม่เห็นเพื่อนแล้วนะคะ มีการเข้าโค้งนะคะ นี่ไงสะพานจะถึงแล้วภูต้นน้ำรีสอร์ทถนนที่หน้ารีสอร์ทภูต้นน้ำนะคะ ไม่ล้มดูก่อนใครคุ้มมา ลอดใต้สะพานตินสุรานนท์นะคะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถึงแล้วตีโป่งกำลังเล่นน้ำตีโป่งกันอยู่เลย จอดก็ได้ค่ะ จอดรอเขาหน่อย โชว์สูงสูงโชว์สูงสูง โชว์สูงสูงเลย
ตามมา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  ตามมา อีก3 โลอีก3 โล
ตรงนี้ก็น่าเล่นน้ำนะ ต้องตื่นรู้
เย็นสบายไหมเย็นสบายไหมบอกว่าสงบหมายถึงว่านี่อากาศ อย่าแซงนะอย่าแซง สมิลาแดนออนทัวร์นะคะวันนี้
เป็นไงไปล่มเรือตรงไหนมา เห็นมาช้า หรือว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่ ว้าวว้าว อันนี้เป็นการคว่ำเรือนะคะ น้องอ้อ โอเค
มาเร็วมันเป็นตะไคร่นะเนี่ย เป็นวิดีโอ
น้องบินน้องบิน เอาเอียงด้านนี้
วิดีโอ
เอาเหยียดมือ หันซ้ายหันขวา น้องบิน เปียกโคม ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง
มันกระดอนสี่ครั้งอ่ะนึกออกไหม
ไม่ได้
ก็มัน
กระดอนน้
อย่าอธิบายยังไงแล้วช่วยอธิบายหน่อยพี่น้องอ้อ
ำกระดอนน้ำกระดอนน้ำ
นะไม่ใช่มันไกลกว่ากันอ่ะนะดูนะ3 4 1 2 3 4
ต้องนั่งต้องนั่งพี่อ้อ
นี่เราหลอกให้คนนั่ง
เอารอบนี้พี่อ้อนอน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 เพราะว่าตอนนั่งได้สอง ถ้านอนพี่อ้อได้สาม
อย่าเอาที่มันหนักมากต้องแบบ ขนาดนี้1 2 3อันนี้แหละ
มาเลย
3 4
มันไม่จม มันไม่จม
2 2 ไม่3 4 1 2 3 4
เด็กกลับมานะคะ โดดโรงเรียนไปเล่นน้ำค่ะ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ถ้าอันใหญ่มันก็ยิ่งกว่านี้เนาะ
ของหนูป่ะ
เข้ากล้องนะเว้ยโอ้สวยสวยสวย
ไม่มีใครมีความสุขเท่าเราแล้ววันนี้
อ่ะสองคนพร้อมกันอ่ะ
เริ่มจะเปียกเร็ว
ได้
ต้องไหนต้องไหนมันถึงจะไม่
ใช่ใช่ใช่
มันผลักเข้า มันจะไปกับน้ำอยู่เรื่อยเลย ไปถึงแล้ว ลง
มาน้องอ้อมาเร็ว
จะเปียกทีละน้อยเหรอ
ไปแล้วพี่อ้อ
ไปแล้วก็ไปติดเสื้อเนาะ
จะโดนหลอกให้เปียกทั้งตัว
ยังไงพี่ก็ให้นั่งรถ
เอาพี่อ้อสู้
ยังไงพี่ก็ให้นั่งรถถึงชุดจะเปียกก็ให้นั่ง
ยืนได้ไหมได้ค่ะได้ค่ะได้ไหมได้ไหม ไปแล้วใช่ไหม
โอ้ย เดินล้นไม่ใครรอกัน
ครูการหันมาสิหันมา อ่ะ ฮู้ ปลาวาฬเกยตื้นนะคะ
ตรงนี้สวยนะ
อืม
ห้องน้ำเลี้ยง งานเลี้ยง600 คน
อืม
ยอมกลับบ้านกลับช่องอะค่ะ
ไปนั่งรถ
มีนัด
คืนนี้เราจะพักที่นี่ค่ะ
ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องนะคะ มาดูโรงแรมใหม่เพื่อต้อนรับ
ไม่เราจะพักที่นี่
ครูฟิกนะคะ
ต้องพักที่